อืมอืมอืม chain stealth ด้วยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง chain stealth
มุมอย่างนี้วิวแบบนี้
นี่มุมอย่างนี้มันคือมุมเปิดเกม สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เจฟคนเดิมนะฮะ คนนี้ที่คุ้นเคยนั่นเองนะครับ ผมมีเกมใหม่ที่ไม่ใหม่ เกมเก่าที่ไม่ใหม่ เกมเก่าที่ไม่ใหม่อะไรไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่ามันคือเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายนั่นก็คือ Ghost of Tsushima Director Cut นั่นเองนะครับ มันเป็นของใหม่ที่อยู่ในของเก่า โอ้พูดแล้วงงอีกแล้ว เรียกว่าเป็นเวอร์ชันสมบูรณ์ที่สุดของเกม Ghost of Tsushima ซึ่งผมจะมาให้ดูกันว่าตัวคอนเทนต์ใหม่ของเกมนี้มันคืออะไร เป็นยังไงบ้างนะฮะ เรียกว่าเป็นการชิมลาง ผมมีแขกรับเชิญครับ เป็นน้องสุดน่ารักนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าเข้ากับเกมนี้มากๆ เพราะวันนี้น้องเขาจัดเต็มมากๆ เพื่อการเล่นเกมนี้ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ เดี๋ยวขอต้อนรับเลยครับ น้องไลท์มาเลยแตงตะแดงแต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 งนี้สาวญี่ปุ่นที่สุดแล้วนะฮะนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเค
สวัสดีค่ะ
นะเชิญนั่งเลยครับน้องไลท์มาเลยอ่ะเดี๋ยวน้องไลท์แนะนำตัวเองให้ทุกคนรู้จักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อไลนะคะ เป็นสตรีมเมอร์สายคอสเพย์ค่ะ
นี่เป็นสตรีมเมอร์สายคอสเพลย์ด้วยนะฮะเพจไหนฮะถ้าอยากจะติดตามอยากรู้จักสตรีมเมอร์สายคอสเพลย์คนนี้เป็นยังไงอะไรบ้าง
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Like Cosplayer ได้เลยค่ะ
อ่าชื่อนี้เลยนะ Light Cosplayer นะฮะเพราะฉะนั้นน้องคนนี้บอกเลยว่านอกจากเขาเป็นคอสเพลย์อยู่แล้วเรียกว่าคอสเพลย์เป็นประจำอยู่แล้วไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คอสเพลย์เป็นประจำอยู่แล้วเขาก็ยังเป็นสตรีมเมอร์ด้วยแสดงว่าสายเลือดความเป็นเกมเมอร์ก็ต้องอยู่ในตัวอยู่พอสมควร ใช่ไหม
แน่นอนนะ
ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นี้คิดว่าคอสเพลย์กี่เปอร์เซ็นต์เกมเมอร์กี่เปอร์เซ็นต์ดีห้าสิบห้าสิบได้ไหมเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเลยทีเดียวนะฮะ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นการคอสก็คือมาจากการเล่นเกม
อ๋อนี่มันมีที่มาที่ไปนะฮะจุดเริ่มต้นของการคอสมาจากการเล่นเกมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยมาเล่นไม่เปิดแน่นอนใช่ไหม
แน่นอน
ไม่เปิดชัวร์นะ
แข่งกับพี่เกฟ
เอ้ยบ้าไปแล้วนะฮะมาถึงเขาก็เปิดศึกกับผมแล้วเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้น้องไลท์นี่แหละเป็นคนเล่น Ghost of Tsushima Director Cut ให้ทุกคนได้รู้กันว่าเกมนี้เนื้อหาใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยมาเลยจับจอยรอได้เลยอ่า Director Cut ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะมันจะเพิ่มเนื้อหาใหม่ซึ่งมันคือเนื้อหาที่เขาเรียกว่า Iki Island อ่านี่น้องไลท์มีมีรู้อยู่แล้วบ้างไหม
รู้รู้อยู่บ้าง
รู้อยู่แล้วอ่ามันจะเป็นเกาะใหม่เลยที่มาพร้อมกับ gameplay ใหม่ๆนะฮะแล้วนอกจากนั้นตัวเกาะเนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่รองรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ เพราะฉะนั้นภาพจะสวยขึ้นกว่าเดิมมาก
อืม
ตัวนี้กราฟิกเขากลายเป็น โฟร์ เค แล้วก็ target ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียวนะฮะ
แบบนี้ก็ต่างกับในเวอร์ชั่นที่อยู่ใน พี ซี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องต่างกับเวอร์ชันเดิมมากๆเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมาสามสิบเฟรมเองเดี๋ยวนี้นะฮะถ้าเล่นสามสิบเฟรมเนี่ยก็เริ่มแบบเคืองๆกันเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เราจะชินตากับหกสิบเฟรมกันแล้วเนาะพอแบบพอเล่นหกสิบเฟรมมากๆไปเล่นสามสิบเฟรมนี่มันจะแบบมึน
อืม เมาเมาหน่อย ใช่ มึนๆหน่อย
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือหกสิบเฟรมแล้ว โอเค คนที่มี save อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ transfer save นะครับมาเล่นเวอร์ชันนี้ได้เลย กดเข้าเกมแล้วกด transfer save ได้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน พี เอส ห้า เลย แล้วก็เล่นได้เลยอ่าเดี๋ยวพี่จะดูว่าที่บอกว่าเก่งกว่าพี่จริงหรือเปล่า
เก่งเอ๊ะ
อ้าวมา
แต่เก่งแต่ปากหรือเปล่านะไม่รู้แล้ว
มาเลยตอนนี้กองทัพแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหลบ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 
จะเฮ้ยหลบหลบหลบอ้าวไหวไหมไหวไหมใจเอ้ยเอานี่
อือหือ อือ
parry แม่นอยู่นะฮะ parry แม่นอยู่
อืม
parry อย่างนี้ก็เสร็จนะฮะถูกต้องนะครับ
อย่าเอ้ย
หลบแล้ว
อือ เอ้
เปิดเปิดถูกต้อง
ยเอ้ย นี่นี่นี่
เฮ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยคือคอนเซ็ปต์คร่าวๆเกาะใหม่เนี่ยมันจะเป็นเกาะที่เป็นเกาะข้างๆซึ่งเขา
เออ
based on จากเรื่องจริงนะซึ่งตัวเกาะเนี่ยโดนมองโกรุกรานเช่นเดียวกันแล้วก็พี่จินซาไรของเราเนี่ยนอกจาก
เจ
ปกป้องซูชิมะเสร็จก็ดันไปพัวพันกับอะไรสักอย่างในเกาะอิคินะฮะเลยกลายเป็นเรื่องราวใน Director Cut ตัวนี้นั่นเองนะฮะตัว Iki Island เนี่ยเอาจริงๆคือเล่นได้เฉลี่ยนะอยู่ที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมงอ่ะแล้วแต่เลเวลของคนเล่นละกันถ้าอย่างน้องไลท์นี่สักเท่าไหร่ดี
เรา
เราน่าจะต้องสักสามสิบหรือเปล่า
ไม่ไม่ดิเราก็แบบเอาไปหกเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อโหยหกไปเลยเหรอโอ้โหนี่เราขิงใส่เขาเฉยเลยอ่ะแล้วแต่ละกันแต่เอาเป็นว่าเฉลี่ยคือ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับคอนเทนต์หลักใน Iki Island เอาจริงๆครึ่งหนึ่งก็เหมือนเกมใหม่แล้วนะอันนี้พูดตรงๆใครที่ไม่เคยเล่นอ่ะบอกเลยคือโคตรคุ้มถ้าซื้อ Director Cut ส่วนถ้าใครเคยเล่นไปแล้วซื้อ Director Cut ก็คือคอนเทนต์ใหม่เนี่ยอัดแน่นจริงๆเพราะอันเนี้ยทีมงานเขาก็ confirm มาเลยบอกว่าถือว่าเป็นเกมแบบเกมเกมหนึ่งเกมเต็มเกมหนึ่งได้เลยนะครับเป็น ดี แอล ซี ที่ค่อนข้างใหญ่มากอ่าอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่แฟนๆเรียกร้องกันเยอะมากนั่นก็คือตอนนี้เขาสามารถ lip sync เสียงญี่ปุ่นให้ตรงกับปากได้แล้วนะซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มีเฉพาะ Director Cut ของ พี เอส ไฟว์ เท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าจะรู้สึกได้เลยว่าปากตรงมากๆนะครับผมนี่อันนี้อ่าดึงนะฮะต้องดึง โอ้โหฉากเปิดมานะครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกฉากเปิดใหม่ฮะ ผมรู้สึกได้ว่ามันจะต้องเป็นฉากเปิดใหม่แน่นอน moment สวยๆแบบนี้นะครับ
มุมอย่างนี้วิวแบบนี้
นี่มุมอย่างนี้มันคือมุมเปิดเกม เราต้องเดินเท้ากันแล้วฮะต้องบอกเลยว่าการเดินเท้าใน Ghost of Tsushima จริงๆแอบทรมานอยู่นะ
อืม
แมปเขาใหญ่อยู่เหมือนกันนะ โอเค
นี่แน่
อ้าวเฮ้ยโอ้โหเปิดมาเจอศัตรูแล้วเอ้ย stealth เหรอ stealth เหรอ stealth เหรอเอ้ยอื้อ
ยา เอ้ย
chain stealth ด้วยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง chain stealth เฮ้ย
เอ้ย
เหมือนมันเรียกพวกมาเพิ่มนะ
อืมอืม
ไปได้อยู่ได้อยู่เหลืออีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เฮ้ย
stand หอก stand หอก
สแตนหกหก
stand หอกก่อนเออหมา หมา
มา
ระวังนะหอกหืมปาดลาก
มาโอ้ย
หอกเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งสเอ้ยโอ้โห
ไงไง ไง
very good นะฮะตบมือให้เลยนี้
มา เนี่ยนะ
ไปตามลมตามลมตามลมลมไปทางซ้ายอ่าทางที่เร็วที่สุดคือทางอะไรครับ
ทางตรงครับ
ถูกต้องครับไปครับ
แต่ว่าติดพุ่มไม้ โอ๊ย
อย่าติดพุ่มไม้สิ
โอ๊ย
หนวดด้วยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ play flute
ในฟลุตนั่ง
โอ้โหจุดเล่นฟลุตอันนี้คือคอนเทนต์ใหม่นะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าคือเราก็ไม่รู้จริงๆ
อ้าว คือทำอะไรอ่ะ
คืออะไรอะอ๋อเล่นเล่นให้อยู่ในเส้นเล่นให้อยู่ในเส้นใช่ไหมอ้าวโอ้โถน้องไลท์เรียบร้อยครับน้องปางน้องกวางไปแล้วน้องกวางบอกเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องไม่ฟังไปแล้วครับ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ
คือสรุปคืออะไรยังไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าใครอยากรู้ไปเล่นเอง
โอเค
อ่าไป
ตามไป
ไปไกลเลยนะครับนี่นี่นี่ไกลแล้วไกลแล้วนั่นใช่ไหม
เออนั่นไงข้างหน้า ข้างหน้า ใช่ใช่
มาแล้วมาแล้วเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คางเงะ คางเงะรอพี่ก่อนเอาคางเงะวิ่งไปแล้ว
ทำไม มันไม่ยอมให้เดิน
ไม่มันเป็น cutscene อยู่วะคางเงะวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะไปเร็วไลท์
ใช่ เมื่อกี้จะแบบว่าจะ stealth ไงอ่ะไม่ได้
ไม่เตียวแล้วเขาแตกตื่นกันหมด
เฮ้ยอันนี้หก อันนี้หก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดาบคู่อันนี้ดาบคู่
อุ้ยอุ้ย
ผมว่าผมไม่ได้รู้สึกไปเองแต่เหมือนศัตรูมันมี
มันเก่งขึ้น
ใช่ไหมมันมีลูกเล่นขึ้นศัตรูเก่งขึ้นจริงเปล่าหรือว่าเราเล่นอ่อนเองเปล่า
มา
อ่าศัตรูเก่งขึ้นนะอ่าน้องไลท์บอกว่าศัตรูเก่งขึ้น
มันมันปลามันไปแล้วมันไปละเอ้ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นฟันผ่าไปดิ
เออ
ไปอีกห้าสิบเมตรใจเย็นสิแหมมันเห็นไม่ได้จริง
ไม่ได้ข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่อยู่ข้างล่างนี่เองนะฮะ
วิวปะ
ตายดิน้องไลท์
เออ
กระโดดแบบนี้ใครเห็นก็ว่าตายขอโทษใจเย็นแหมโหพี่จินดูแบบสนิทสนมกับม้าจริงๆนะฮะผมเป็นคู่หูจริงๆอ่าฟีเจอร์ใหม่ครับ
อืม แถมแกจัดการมองโกได้ด้วย อุ้ยไงฮอกชาร์จ
Charge Horse ครับไปฮะ
แอลหนึ่ง เออวิ่งแล้ววิ่ง
โอ้ย พุ่งพุ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งครั้งเอาหนึ่งครั้งอืมอือหือ
แอลหนึ่ง โอ้ย
คลื่นคางเงะอือหืออือหืออือหือ
ยา
ชนชนไอ้อันนั้น
โอ้เอ้า
โธ่
อันนี้ไม่หยุดแล้ว
คางเงะ
ยาหลบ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 
เอาดีๆนะเอาดีๆนะดอกนี้ถ้าตายพี่ยึดจอยนะพี่บอกก่อน
หลบ เออ
เดี๋ยวพูดปุ๊บตายปั๊บเลยเหรอเอานี้ตามกฎไม่ได้มาหมดโอกาสอ่ะเราจบกันแต่เท่านี้ก่อนดีกว่าใครที่อยากเล่นต้องจัดนะครับผมบอกเลยว่าจากที่ผมดูตรงนี้ถือว่าคอนเทนต์ใหม่เนี่ยค่อนข้างดีมากน้องไลท์เป็นไงบ้าง
อยากเล่นต่อ
เดี๋ยว
อยากเล่นต่อ
เกมเป็นไงบ้าง
gameplay สนุกมาก รู้สึกว่ามัน smooth มากเลย ถ้าเทียบกับเกมที่เคยเล่นเล่นมาแบบ บางทีเวลาเราหันเราอะไรอย่างเงี้ยไลท์เป็นคนที่เป็น
อืม
motion sickness ใช่ไหม
อ๋อ
เวลาเล่นเกมที่ movement แบบ frame rate ต่ำมันก็จะแบบ
ไม่ลื่นใช่ไหมเออมันจะมีความมึนๆ
มันก็จะแบบ มึนๆใช่
เอออันนี้เป็นไหม
ไม่เป็นนะ
อ่านะครับอ่ะใครที่มี motion sickness บอกเลยว่า หกสิบ เอฟ พี เอส ช่วยได้ซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะ หกสิบ เอฟ พี เอส มันทำให้มัน smooth ตากว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ motion sickness จะน้อยลงนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณน้องไลท์มากๆที่วันนี้มาสร้างสีสันแล้วก็แต่งตัวเป็นแหมเข้าธีมญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆอยากได้รางวัลแจ่มๆอยากได้โปรโมชั่นถูกๆหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเกมติดตามเพจ
ต้อง
Nadz Project ไว้ด้วยนะครับ
ต้องกดไลค์แล้วก็ see first ไปด้วยนะคะ
อ่าถูกต้องขาย
จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะ
ขายของเก่งอย่างนี้เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมและไลท์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย มาตานี